สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับคำถามใหญ่ตอนนี้นะครับว่าเหลืออีกเพียงสี่วัน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยตุลาคือวันที่นัดหมายกันประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สหรัฐจะบินมาที่กัวลาลัมเปอร์มาร่วมประชุมสุดยอดอาเซียน และไฮไลท์ของงานนี้ที่ทรัมป์ต้องการคือการลงนามข้อตกลงสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชา แต่ว่าข่าวที่เราติดตามอยู่จนถึงวันนี้นั้นมีความไม่แน่นอนสูงมาก ว่าจะตกลงกันได้ไหม ร่างข้อตกลง จะเรียกมันว่าข้อตกลง จะเรียกมันว่าเป็น KL Accord จะเรียกมันว่าเป็น Peace Agreement หรืออย่างที่คุณเสียศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีต่างประเทศ ใช้คำว่าประกาศความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา แต่ภาษาอังกฤษจะเรียกยังไง Declaration on Thai Cambodian Relations เหรอหรือ Declaration KL Accord on Normalization of Relations เหรอไม่มีใครสามารถบอกได้ เพราะว่าถ้าฟังเสียงรัฐมนตรีกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เมื่อวานเสียงท่านเข้มมาก ท่านบอกว่าถ้าพูดกันใน จี บี ซี คือ General Border Committee ระดับรัฐมนตรีกลาโหมรอบนี้เนี่ยที่เขานัดเจอกันที่กัวลาลัมเปอร์ ถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องกับกัมพูชานะ ไม่คุยต่อละเปลืองภาษีเปล่า ใช้คำนี้ และเรามีแนวทางของเรา อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแรงมาก ดูเดือดมาก แต่ถ้าฟังคุณเสียศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยจะภาษาการทูตนิ่มกว่า แล้วดูเหมือนคุณเสียศักดิ์บอกว่ามีโอกาสจะตกลงกันได้นะ ตรงนี้แหละที่ผมคิดว่านายกอนุทินไม่ได้ทำหน้าที่ประสานให้มันเกิดเสียงเดียวออกมา เพื่อสร้างอำนาจต่อรองที่แท้จริง เพราะว่ารัฐมนตรีต่างประเทศพูดภาษามองในแง่บวก รัฐมนตรีกลาโหมมองในแง่ลบ เพราะว่ารัฐมนตรีกลาโหมก็คงฟังแม่ทัพภาคหนึ่งภาคสองตรงชายแดนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงชายแดนอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตึงเครียดพอสมควร ถึงแม้ว่าจะมีข่าวลือว่าอ้าวคุณมันเน็ตนี่ก็แอบโทรมาหานายทหารบางคนในไทยที่เขารู้จักนะ แล้วก็บอกว่าหาทางลงเถอะ เพราะว่าที่จำเป็นต้องพูดเสียงกร้าว ก็เพื่อต้องการให้รักษาคะแนนนิยมของตัวเองในกัมพูชาข่าวลือนี้จะจริงไม่จริงก็ไม่มีใครรู้แต่ฟังดูแล้วก็แปลก แต่นั่นเป็นสายทหารที่พูดคล้ายๆกับว่ามีการเชื่อมต่อมาจากกัมพูชาว่าโอเคโอเค พอละเพราะว่าต้องการให้มีพิธีลงนามระหว่างไทยกัมพูชาที่ประชุมสุดยอดอาเซียนเพราะกัมพูชาเขาต้องการสร้างคะแนนตรงนี้มาก ไทยเราคล้ายๆกับว่า ถ้ากัมพูชายังไม่ตอบสนองสี่ข้อที่เราวางเป็นเงื่อนไขแล้วเราไปลงนามเนี่ยเราเสียเปรียบ เราเสียเปรียบเพราะว่าเขมรเขา เรียกว่าลักไก่เลยนะ ที่มีการให้สัมภาษณ์ของฝ่ายกัมพูชาบอกว่า ตกลงถ้าลงนามปั๊บเนี่ยหลัง ยี่สิบหก ตุลาที่กัวลาลัมเปอร์ ไทยจะปล่อยเชลยศึก สิบแปด คนกัมพูชาทันทีไทยบอกโน เงื่อนไขสี่ข้อไงอยู่ต้องทำก่อน แต่ กัมพูชาเขาจะใช้วิธีการไม่รู้รวบรัดตัดความเลย มั่วไปเลย ฉะนั้นฝั่งไทยเราก็เลยต้องระวังฝ่ายทหารโดยเฉพาะบอกไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าเชลยศึกกัมพูชาสิบแปดคนนั้นเราดูแลเขาอย่างดีตามมาตรฐานสากล กาชาดสากลก็มาพบมาตรวจทุกอย่างเป็นไปด้วยดี อย่ามามั่วอย่ามาหาว่านี่คือตัวปัญหาที่เขามองว่าเราปฏิบัติต่อเชลยศึกเขาอย่างไม่เป็นธรรมไม่จริง ล่าสุดวันนี้ คุณเสียศักดิ์เช้านี้พูด บอกว่าสิงคโปร์สนใจปัญหาไทยกัมพูชา แล้วต้องปฏิบัติ ชัดทำตามสี่ข้อที่ตกลงกันคุณความจริงคุณ เสียศักดิ์ กับพลเอกณัฐพลนี่พูดตรงกันนะครับ พูดตรงกันที่ว่าเขมรต้องทำตามสี่ข้อซะก่อน เพราะมิฉะนั้นจะไม่ยอม จะไม่ยอม ตกลงใดๆเพียงแต่ว่าภาษาของคุณเสียศักดิ์นั้นเบากว่า แต่ ยืนยันตรงกัน ว่าจะต้องนำไปสู่ การทำให้เกิด ภาวะ ที่ชัดเจน คุณเสียศักดิ์บอกว่า คือไปสิงคโปร์นะคุณนายกอนุทินก็ไปเยี่ยมสิงคโปร์นะแต่คุณเสียศักดิ์พูดตอนหนึ่งที่น่าสนใจไม่อยาก ให้ข้อพิพาทถูกหยิบหารือในเวทีสุดยอดอาเซียน เพราะมันไม่เป็นประโยชน์ ไม่เป็นประโยชน์ต่อเรา แต่คุณเสียศักดิ์ก็ย้ำว่า แหล่งอาชญากรรมข้ามชาติต้องช่วยกันปราบสแกมเมอร์นี่แหละต้องช่วยกันปราบให้ได้ เช้านี้คุณเสียศักดิ์คุยกับนักข่าว บอกว่าการหารือทวิภาคี กับฝั่งสิงคโปร์รัฐมนตรีต่างประเทศสิงคโปร์ดรวิเวียน บาราคริชนัน คือไปเจอกันที่สิงคโปร์เมื่อวานนี้ พูดคุยหลายประเด็น รวมถึงเรื่องที่ฝ่ายสิงคโปร์ให้ความสนใจ เรื่องความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา ซึ่งคุณเสียศักดิ์ก็ได้แจ้งให้รัฐมนตรีต่างประเทศสิงคโปร์ทราบถึงสิ่งที่เราได้ไปคุยสี่ฝ่าย สี่ฝ่ายคือไทยกัมพูชามาเลเซียและอเมริกา ครั้งล่าสุดเจอกันที่กัวลาลัมเปอร์ รวมถึงกรณี ที่ขณะนี้กำลังมีการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป จี บี ซี ไทยกัมพูชาที่กัวลาลัมเปอร์เหมือนกัน โดยต้องการให้นำไปสู่ภาคปฏิบัติ คุณเสียศักดิ์บอกว่าไทยเห็นว่าการพูดคุยในหลักการอย่างเดียวมันไม่พอ ต้องมีความชัดเจนว่าจะมีแผนงานและการปฏิบัติอย่างไร ในการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนหนึ่ง สองการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ต้องเริ่มมีแผนงานการลงพื้นที่ร่วมกัน และการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งขณะนี้ทุกประเทศให้ความสนใจ จึงต้องมีการดำเนินการอย่างจริงจัง คุณเสียศักดิ์บอกว่าเมื่อเรามีข้อมูลและส่งให้ฝ่ายกัมพูชาแล้ว เราก็หวังว่าเขาจะรีบไปสอบสวนหรือตรวจสอบข้อมูลว่า แหล่งอาชญากรรมพวกนี้อยู่ที่ไหนบ้าง รวมถึงเรื่องการบริหารพื้นที่ชายแดนแก้ปัญหารุกล้ำเข้ามาซึ่งต้องมี การร่วมมือกัน และต้องหาแนวทางสันติวิธีมาแก้ไข โดยกรณีเฉพาะหน้าคือการรุกล้ำพื้นที่บ้านหนองจาน และบ้านหนองย่าแก้วซึ่งทั้งสองฝ่ายจะต้องพูดคุยกันว่าในระดับพื้นที่จะมีการบริหารจัดการอย่างไร ในการรักษาความสงบขณะเดียวกัน ฝั่งไทยเราก็มีแผนงานเคลื่อนย้ายคนที่อยู่ในพื้นที่ที่รุกล้ำ ตรงนี้ที่ทหารเขาเอาจริงเอาจังมากนะเขาบอกเขาจะลุยแล้วนะถ้าฝ่ายกัมพูชาไม่เอาแผนเพราะว่าแม่ทัพภาคสองคนใหม่ เขาบอกเลยว่าเขาเลื่อนการประชุมระดับ อาร์ บี ซี ระดับ แม่ทัพภาคไปไม่มีกำหนดเพราะ เขมรไม่ส่งแผน action มา คุยกันแล้วกี่รอบก็ไม่รู้แต่ไม่มีแผน action มันก็สะท้อนจากแม่ทัพภาคสองสู่รัฐมนตรีกลาโหม แนวของฝ่ายกองทัพเนี่ยไปแนวนี้เลยว่าเฮ้ยเราลุยนะและเราจะไม่ยอมแล้วนะแต่ฝ่ายรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยคุณเสียศักดิ์เนี่ยยังพยายามใช้ภาษาทางการทูตอยู่แล้วก็ ตั้งความหวัง ซึ่งภาษาการทูตก็ต้องบอก hope for the best แปลว่าหวังว่ามันจะออกมาดีแต่คุณเสียศักดิ์ก็รู้ว่าไอ้ข้างล่างมันกรุ่นกรุ่นมากตรงชายแดนมันกรุ่นมาก ดังนั้นก็ยังลุ้นกันอยู่ว่ายี่สิบหกตุลานี้ทรัมป์บินมาจริงไหมถ้าทรัมป์บินมาจริงแล้วเอกสารที่จะเซ็นมันเป็นอย่างไร เมื่อถามว่าได้ขอให้สิงคโปร์ช่วยสนับสนุนฝ่ายไทยด้วยหรือไม่เนี่ยนักข่าวถามคุณเสียศักดิ์ ถ้ามีการหยิบยกปัญหาข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาในการหารือที่ประชุมสุดยอดอาเซียน จะว่ายังไงนักข่าวอยากรู้จากคุณเสียศักดิ์ คุณเสียศักดิ์บอกว่าที่จริงเราถือหลักที่ว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ไทยและกัมพูชาควรจะคุยกันเองได้ไม่อยากให้กลายเป็นปัญหาของอาเซียนตรงนี้คือไม่อยากให้มันถูกยกระดับกลายเป็นปัญหาของอาเซียนหรือปัญหาภูมิภาค คงไม่จำเป็นที่ต้องนำไปพูดในที่ประชุมอาเซียนแต่ถ้าทั้งสองฝ่ายจะพูดกันก็พูดกันนอกรอบได้ อย่างน้อยสิ่งที่เราควรจะต้องมี คือการทำข้อตกลงในการร่วมมือแก้ปัญหาปัญหาต่างๆนำไปสู่สันติภาพและเพื่อก้าว ข้ามก้าวข้ามความขัดแย้งระหว่างประเทศตรงนี้แหละที่เรายังไม่รู้ว่าตกลงเนี่ยจะ มีอะไรที่ สองฝ่ายตกลงกันได้ไหม สถานการณ์ล่าสุดจากจันทบุรี เจ บี ซี วันที่สอง วันนี้นะครับนักข่าวก็ไปตาม เจ บี ซี นี่ฝ่ายไทยเรานำโดยท่านทูตประสาทประสาทวินิจฉัย ทางฝั่งเขมรก็เป็นรัฐมนตรีลำเจีย เพราะสองคนนี้เจอกันมารอบหนึ่งแล้วที่พนมเปญรอบนี้ มาเจอกันที่จันทบุรี เจ บี ซี คือ Joint Border Committee คณะกรรมาธิการปักปันเขตแดน ซึ่งเป็นฝ่าย กระทรวงต่างประเทศเป็นหลัก เจ บี ซี วันที่สองครับประชุมช้าครับนักข่าวบอกว่าเริ่มประชุมช้าเพราะว่ารอกัมพูชาข้ามแดนมา และบอกว่า ดูให้ดีว่าวาระวันนี้ที่เร่งรัดเรื่อง ที โอ อาร์ สองศูนย์ศูนย์สาม กับการใช้เทคโนโลยีไลด้าในการรังวัดเขตแดน ทูตประสาทหัวหน้าทีม ของไทยบอกว่า จะแถลงผลการประชุมหกโมงเย็นวันนี้นั่นคืออีกเวทีหนึ่งนะมันมีสองเวทีตอนนี้ อย่าสับสนเวทีที่จันทบุรีนั้นไทยกัมพูชา เจ บี ซี Joint Border Committee ก็คือ กรรมธิกรรมการ ปักปันเขตแดน เรื่องกระทรวงต่างประเทศเป็นหลัก ที่กัวลาลัมเปอร์ จี บี ซี General Border Committee กรรมการ ทั่วไปนำโดยรัฐมนตรีกลาโหม ส่วนรัฐมนตรีต่างประเทศคุณเสียศักดิ์ไปเยือนสิงคโปร์อยู่ พร้อมกับนายกรัฐมนตรีด้วย วันนี้เช้านี้ที่โรงแรม มณีจันทร์รีสอร์ทที่จันทบุรี คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา ประชุมกันสมัยวิสามัญ ประชุมเป็นวันที่สอง ก็เรื่องวาระเดิมคือการบริหารจัดการพื้นที่บ้านหนองจานและหนองยาแก้วนะครับเนี่ยเรื่องใหญ่เลยใช่ไหม เราสังเกตเห็นว่าทุกคนฝ่ายเราจะพูดถึงสองจุดนี้ อยู่ที่จังหวัดจังหวัดสระแก้ว แจ้งให้กัมพูชาทราบว่าพื้นที่ที่ไทยจะสร้างรั้วแนวตรง เชื่อมหลักเขตแดนที่ทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกัน ตรงไอ้เรื่องรั้วนี่แหละที่มันจะเป็นประเด็น ทั้งฝ่ายเราบอกเราสร้างในเขตเราคุณไม่ต้องมายุ่งแต่เราแจ้งให้คุณรู้เท่านั้นเองคุณจะได้ไม่จะบิดเบือนข่าวสาร แล้วก็เร่งเรื่องการแก้ไข ที โอ อาร์ สองศูนย์ศูนย์สาม เพื่อเอาเทคโนโลยีไลด้ามาใช้ในการทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ การเสนอพื้นที่เร่งด่วนในการกำหนดเขตแดนสำหรับพื้นที่ทั้งหลาย ทั้งสองฝั่งเนี่ยที่มีความเห็นตรงกันถ้าเห็นตรงกันตรงนี้ก็ทำไปเลย หากที่ประชุมได้ข้อยุติเห็นพ้องต้องกันก็จะได้มีการลงนาม การประชุมวันนี้เริ่มขึ้นช้ากว่ากำหนดเกือบสองชั่วโมง เพราะคณะฝ่ายกัมพูชาไม่ได้ค้างคืนที่ฝั่งไทย กลับไปนอนฝั่งโน้น และระหว่างที่รอคณะหัวหน้าผู้แทนคณะใหญ่มาถึงที่โรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ท มีการประชุมระดับเจ้าหน้าที่ก่อน ก็มีข่าวว่าเป็นการหารืออย่างเข้มข้นเป็นการประมวลผลภาพรวมการหารือเมื่อวานนี้ วันนี้ตอนเย็นหกโมงคงจะทราบเพราะคุณประสาทหัวหน้าทีมท่านทูตประสาทจะ เป็นผู้แถลงข่าวเองตรงนี้แหละที่ต้องจับตาดูเพราะว่าเรื่องไทยกัมพูชามันมีมากมายหลายประเด็นเหลือเกิน ที่ อย่างที่บอกมันอาจจะมี สถานการณ์ ที่ อาจจะนำไปสู่หลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังไม่สามารถจะบอกได้ เพราะว่าการแถลงของข่าวฝั่งของไทยเราก็เน้นเรื่อง ยาแรงผบตรผบตรนี่ย้ำนะครับ ว่าจะใช้ยาแรง เราก็ไม่รู้ว่ายาแรงที่ผบตรพูดถึงนั้นเนี่ย มันคืออะไรอย่างไร แต่ว่าสำคัญ เพราะคำว่ายาแรงในความหมายจริงจังเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัดเน็ต ตัดไฟเท่านั้น มันต้องเป็นการเข้าไปจัดการกับสาย เงิน เงินฝาก ธุรกิจต่างๆเกาหลีใต้เขายึดแล้วนี่ เขายึดเงินในธนาคารทรัพย์สินทั้งหลายของ บางคนในกลุ่ม Prince Group ที่ เฉินจื้อ ซึ่งก็ถูกระบุโดยอเมริกาว่า เป็นแกนนำเรื่องนี้ แต่ว่าเราต้องรอดูว่าคำว่า ยาแรงของตำรวจเนี่ยมัน หมายถึง จะทำอะไร เพราะอยู่แค่พูดว่า จะมีการทำ เรื่องยาแรงมันไม่ตอบโจทย์ มันบอกไม่ได้ว่า ทำอะไรบ้าง แต่ถ้าแค่บอกว่าตัดเน็ต นั่นไงครับ ทหารพม่าที่เข้าไปยึดที่ เค เค Park เนี่ย เขาเจออะไร เขาเจอ Starlink ของอีลอน มัสก์ เขาไม่อาศัยเน็ตจากฝั่งเรา ไม่จำเป็นเลย ข้อนี้แหละที่มันจะสร้าง ให้เกิดคำถามใหญ่เลยว่า เราจะเอาจริงเอาจัง แค่ไหน ในการที่จะบอก ใช้ยาแรง แรงแค่ไหน แรงแล้วมันยังไง เรื่องของ สิ่งที่ ฝั่งของไทยอีกด้านหนึ่ง ก็คือที่ประชุม จี บี ซี ฝ่ายเลขานุการ พลเอกณัฐพงษ์เพลาแก้วครับเลขานุการ จี บี ซี คณะกรรมการชายแดนทั่วไปที่นำโดยรัฐมนตรีกลาโหมนี่แหละ แล้วก็ฝ่ายเลขานุการก็ร่วมกันหารือกับฝ่ายกัมพูชา เกี่ยวกับเรื่องนี้ ประเด็น ถอนอาวุธทั้งสองฝ่าย เห็นชอบร่วมกันในการร่างข้อกำหนดขอบเขตการปฏิบัติก็คือ ที โอ อาร์ นะครับ Term of Reference ของ คณะผู้สังเกตการอาเซียน หรือ เอ โอ ที ASEAN Observer Team เห็นชอบร่วมกันในหลักการถอนกำลังอาวุธหนัก จะมีการหารือรายละเอียดของ Action Plan แผนปฏิบัติการในวันนี้ เมื่อวานนี้เขาตกลงว่าเขาจะคุยรายละเอียดกันนะ ซึ่งผมว่าถ้าตกลงกันได้นี่มันก็จะมี แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์พอสมควร นอกนั้นเมื่อวานเขาก็คุยกันนี่คือฝ่ายปฏิบัติการ ประเด็นการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ฝ่ายเลขานุการของทั้งสองฝ่ายเห็นชอบในหลักการของมาตรฐานขั้นตอนการปฏิบัติเขาเรียก เอส โอ พี ครับ มาตรฐานขั้นตอนการปฏิบัติมันก็คือ คัมภีร์ปฏิบัตินั่นแหละคู่มือ คู่มือในการทำเรื่องนี้ต้องทำอะไรอย่างไง ทั้งสองฝ่ายจะได้เห็นตรงกัน เอส โอ พี คือ Standard Operating Procedure ฝ่ายกัมพูชาขอเอาเรื่องนี้ไปเสนอผู้บังคับบัญชาเพื่อความเห็นชอบ ก็เขาบอกกัมพูชาจะใช้วิธีนี้ เวลาเขาจะไม่ตัดสินใจเขาจะบอกเดี๋ยวขอไปฝ่ายหน่วยเหนือก่อน ขออนุมัติก่อน อ้าวไทยเราทำไมตัดสินใจได้ล่ะ เพราะไทยเรามีนโยบายชัดเจน ก็ทำก็ทำเอาเรื่องนี้เป็นหลักอยู่แล้วทำได้ทำเลย เพราะมันคือ action plan กัมพูชาก็มีลูกเล่นอย่างนี้แหละครับ ที่จะบอกว่าถ้าเขาไม่อยากตัดสินใจเขาบอกเดี๋ยวขออนุมัติจากหน่วยเหนือก่อน ฉะนั้นวันนี้จะมีพิจารณาพื้นที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันทั้งสองฝ่าย และมีประเด็นสำคัญเมื่อวานนี้ที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ย จี บี ซี พูดถึงประเด็นการปราบปราม cyber scam ทั้งสองฝ่าย อยู่ระหว่างจัดทำแผน Action Plan ร่วมกันพิจารณาข้อเสนอ และข้อตกลงที่เกี่ยวข้องเพื่อใช้เป็นแนวทางการดำเนินการต่อไป ฉะนั้น สามสี่ เรื่องครับ สร้างรั้วเรื่องตั้งอาเซียน Observer Team คือทีมคณะสังเกตการณ์ของอาเซียน เกี่ยวกับเรื่องเคลียร์ทุ่นระเบิดจะทำงานร่วมกันอย่างไง และก็เรื่องปราบสแกมเมอร์จะทำร่วมกันอย่างไรบ้าง นี่เลย นี่คือประเด็นที่ทั้งที่จันทบุรี ทั้งที่กัวลาลัมเปอร์ และแน่นอนท้ายที่สุดคุณอนุทิน นายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นคนตัดสินนะครับว่าตกลงเอาอย่างไร การประชุมที่กัวลาลัมเปอร์วันนี้ทางฝ่ายข่าวจากเขมรก็พูดถึงเรื่องคล้ายๆกันอย่างนี้แหละครับ ดังนั้นต้องดูว่ากัมพูชาจริงใจหรือไม่จริงใจมากน้อยแค่ไหนอย่างไร แต่พูดถึงว่าการลงนามเอกสารเนี่ยที่จะมีขึ้นในกัวลาลัมเปอร์เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงหลายกระแสรวมกันแล้วออกมาบอกมันน่าจะเรียก KL Accord นะและรายละเอียดมันน่าจะถ้าตกลงกันได้เนี่ยรูปร่างหน้าตาของการลงนามทรัมป์ยืนอยู่ตรงนั้น นายกอนุทิน นายกฮุนมาเน็ตจะเอกสารขั้นตอนกระบวนการเป็นยังไง มองโลกในแง่ดีนะครับ สมมติว่ามีการลงนามจริงวันที่ ยี่สิบหก ตุลา ข้อมูลที่เรารวบรวมได้หน้าตามันจะเป็นยังไงครับ อาจารย์เอ
ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส แปลก ๆ ที่ส่งมาให้กดลิงก์ หรือสายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โทรมากวนใจ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอเรื่องพวกนี้กันมาบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ารัฐบาลไทยกำลังจะเอาจริงเอาจังกับปัญหานี้แบบสุด ๆ ด้วยการยกระดับการกวาดล้างครั้งใหญ่ โดยเฉพาะการพุ่งเป้าไปที่เครือข่ายในประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา ซึ่งเป็นปฏิบัติการที่ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาครับ เมื่อนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้การปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์กลายเป็นวาระแห่งชาติ ซึ่งคำนี้มีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่คำสั่งทั่วไปนะครับ มันคือสัญญาณที่บอกว่านี่เป็นภารกิจด่วนระดับสูงสุด ที่ทุกหน่วยงานต้องทุ่มเทสรรพกำลังทั้งหมดเข้ามาจัดการให้สิ้นซาก แล้วพอประกาศเป็นวาระแห่งชาติปุ๊บคำถามต่อมาก็คือ ใครจะเป็นคนคุมทัพในสงครามไซเบอร์ครั้งนี้ล่ะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าโครงสร้างทีมบัญชาการชุดนี้มีใครเป็นใครกันบ้าง ดูจากโครงสร้างทีมแล้วจะเห็นเลยนะครับว่าเขาจริงจังกันขนาดไหน เริ่มจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรลงมาคุมภาพรวมด้วยตัวเองเลย แล้วก็มอบหมายให้พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์เป็นหัวหอกหลักในฝั่งของการปราบปราม ส่วนอีกขาหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการป้องกัน อันนี้ก็ได้พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณมาดูแลเรื่องการสร้างการรับรู้ให้ประชาชนเรียกได้ว่าแบ่งงานกันชัดเลยครับทั้งทีมบกและทีมตั้งรับ ทีนี้ไอ้คำว่าวาระแห่งชาติเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่คำพูดสวยๆนะครับ แต่มันถูกแปลงออกมาเป็นกลยุทธ์ที่ชัดเจนมากๆ ซึ่งก็ตั้งอยู่บนเสาหลักสองต้นที่ต้องทำควบคู่กันไป แผนที่ว่านี้ก็คือ หนึ่ง ต้องปราบปรามอย่างจริงจัง ไล่ล่าทลายเครือข่ายให้สิ้นซาก และในขณะเดียวกัน สอง ก็ต้องป้องกันเชิงรุก คือทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนไม่ตกเป็นเหยื่อตั้งแต่แรก ในฝั่งของการปราบปรามนะครับ หัวใจสำคัญเลยคือความเร็ว เขาถึงขั้นตั้งวอลลุ่มส่วนกลางขึ้นมาเลย ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนห้องบัญชาการในหนัง ที่มีข้อมูลผู้ต้องสงสัย เส้นทางการเงิน ทุกอย่างไหลเข้ามาแบบเรียลไทม์เพื่อที่จะสกัดจับธุรกรรมให้ได้ ก่อนที่เงินจะถูกโอนออกไปจนตามไม่ทัน ส่วนในฝั่งของการป้องกันนี่ก็มีชื่อเรียกที่น่าสนใจมากครับ เขาเรียกว่าวัคซีนไซเบอร์ คอนเซปต์ก็ตรงตัวเลยครับ เหมือนเราไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคนั่นแหละ คือแทนที่จะรอให้เกิดเหตุแล้วค่อยตามจับอย่างเดียว ก็มาสร้างภูมิคุ้มกันให้คนในสังคม รู้เท่าทันกลโกงของพวกมิจฉาชีพ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อกันง่ายๆ เอาล่ะ ประกาศแผนไปซะใหญ่โต แล้วผลลัพธ์ล่ะ สิ่งที่ทำไปทั้งหมดเริ่มเห็นผลเป็นรูปเป็นร่างแล้วหรือยัง เรามาดูตัวเลขที่รายงานออกมาล่าสุดกันดีกว่าครับ ผลงานชิ้นแรกที่จับต้องได้เลยก็คือการประสานงานกับทางกัมพูชาครับ จะเห็นว่าตั้งแต่เดือนมีนาคม เมษายนมาจนถึงพฤษภาคม มีการส่งตัวผู้ต้องหาคนไทย กลับมาดำเนินคดีได้ต่อเนื่องถึงสามล็อตใหญ่ๆเลย ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือที่แน่นแฟ้นขึ้นมาก แล้วพอรวมยอดทั้ง สาม รอบ ตัวเลขก็ไม่น้อยเลยนะครับ สองร้อยสิบเก้า คน นี่คือจำนวนผู้ต้องสงสัยที่ถูกนำตัวกลับมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในประเทศไทย ถือว่าเป็นการตัดกำลังของเครือข่ายพวกนี้ไปได้เยอะพอสมควรเลย แต่เรื่องยังไม่จบแค่นี้นะครับ ตอนนี้เป้าหมายใหญ่ที่กำลังไล่ล่ากันอยู่ก็คือ สาม ตัวการสำคัญจากเครือข่ายก๊กอาน ซึ่งเป็นหนึ่งในแก๊งรายใหญ่ที่ทางการต้องการตัวมากที่สุด ถึงขั้นใช้มาตรการเด็ดขาดอย่างการเพิกถอนสัญชาติ แล้วก็ออกหมายแดงของตำรวจสากล เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ว่าจะหนีไปอยู่มุมไหนของโลก ก็ต้องถูกจับตัวส่งกลับมาให้ได้ แน่นอนครับเพราะงานใหญ่ระดับนี้มันก็ต้องมีข่าวลือ มีคำถามที่หลายคนยังคาใจตามมาเป็นธรรมดา ซึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ ประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงกันเยอะที่สุดประเด็นหนึ่งเลยก็คือ ข่าวลือที่ออกมาตามสื่อต่างๆ ว่า อาจจะมีนักการเมืองไทยถึง เจ็ด คน ที่มีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายแก๊งสแกมเมอร์พวกนี้ สำหรับประเด็นนี้นะครับ ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการแล้วว่า ตอนนี้ยังเป็นแค่ข้อมูลจากสื่อ ยังไม่มีการร้องทุกข์หรือมีพยานหลักฐานเข้ามาสู่กระบวนการ
อืม
พูดง่ายก็คือตำรวจรับทราบข่าวลือนี้แล้ว แต่ตามกฎหมายจะเริ่มสืบสวนได้ก็ต่อเมื่อมีผู้เสียหายมายื่นเรื่องร้องเรียนอย่างเป็นทางการ พร้อมกับหลักฐานเท่านั้นครับ
อื
ถึงแม้ว่านี่จะเป็นการเปิดฉากกวาดล้างอาชญากรรมไซเบอร์ที่ดูจะจริงจัง
ม
และประสานงานกันมากที่สุดครั้งหนึ่งของไทย แต่คำถามสำคัญที่ยังคงทิ้งท้ายไว้ก็คือ การยกระดับให้เป็นวาระแห่งชาติครั้งนี้ จะเพียงพอที่จะเอาชนะสงครามไซเบอร์ที่มันทั้งซับซ้อน และก็ไร้พรมแดนแบบนี้ได้จริงหรือไม่ เรื่องนี้คงต้องติดตามกันต่อไปยาวๆเลยครับ
ขอบคุณครับอาจารย์เอต้องติดตามแน่นอนว่าวาระแห่งชาตินี่เอาจริงเอาจังแค่ไหนอย่างไร แต่ว่าผมนำเราไปวันที่ ยี่สิบหก ตุลาดู ว่าพิธีจะลงนามระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยภาพเนี้ย ภาพหน้าจอนี้นะครับ ระหว่างนายกไทยนายกกัมพูชาและมีทรัมป์อยู่ตรงกลางเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นข้อมูลต่างๆที่ได้มานี่ก็คือเขาจะเรียก เอกสารนี้ว่ากัวลาลัมเปอร์ Accord กัวลาลัมเปอร์ Accord คือข้อตกลงกัวลาลัมเปอร์ เพราะว่ามาเลเซียต้องการเครดิตที่จะได้ว่าฉันเป็นคนประสานให้เกิด และหรือไม่ก็จะเรียกชื่อหนึ่งกัวลาลัมเปอร์ Agreement on Peace and Border Normalization เป็นไม่ได้ไหม ต้องมีคำว่า peace ใช่ไหมสันติภาพทรัมป์ต้องการคำนี้ใช่ไหม แต่ว่าไทยกัมพูชายังไม่สามารถประกาศว่านี่มันเป็น peace สันติภาพถาวรฉะนั้นเราต้องใส่มันชัดเจนไหมว่ามันคือการ พยายามทำให้ ชายแดนทั้งสองประเทศกลับไปสู่ภาวะปกติ ตรงนี้อยู่ที่การร่างและจากนี้ไปวันสองวันประชุมที่ KL ประชุมที่จันทบุรีประชุม จี บี ซี ประชุม เจ บี ซี และประชุม อาร์ บี ซี ได้หรือเปล่า เพราะว่า เจ้าภาพ นายกอันวาเดือดร้อนมาก ต้องจัดให้ได้นะ เพราะจะเป็นการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ มีประธานาธิบดีทรัมป์และมีนายกอันวาร่วมเป็นสักขีพยานทีนี้ภาพนี้ต้องใส่รูปอันวาอิบราฮิมเข้าไปด้วยนะครับ ก็ต้องถือว่าพิธีนี้เป็นก้าวสำคัญ ที่ก็ว่ากันไปว่าสามารถที่จะ คลี่คลายความตึงเครียดระหว่างสองประเทศหรือไม่ ก็อาจจะมีการบอกระบุว่าหยุดยิงอย่างเป็นทางการ ขยายข้อตกลงเดิมอย่างไรเพราะหยุดยิงเนี่ยไปเซ็นกันตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาโน่นแล้วนะครับแต่ว่าหยุดยิงจริงแต่มันยัง มีความตึงเครียดต่อเนื่อง ประเด็นเกี่ยวกับสแกมเมอร์เกี่ยวกับเรื่องของการ อพยพประชาชนเกี่ยวกับเรื่อง ทุ่นระเบิด ยังเป็นเรื่องที่ต่อรองกันอยู่จนถึงนาทีสุดท้ายครับ แล้วก็เชื่อกันว่าอาจจะมี การออกแถลงข่าวร่วม ระหว่างไทยกับกัมพูชานะ ก็ว่ากันว่าอาจจะเป็นแถลงข่าวร่วมระหว่างไทยกัมพูชา ออกวันที่ ยี่สิบแปด คือหลังจากทรัมป์กลับไปแล้วล่ะ หยุดยิงเร่งด่วนไม่มีเงื่อนไขอ๋อนั่นคือย้อนกลับไป ยี่สิบแปด ที่ผมเท้าความให้ฟังก็คือว่า ยี่สิบแปด กรกฎาคมเนี่ย คุณภูมิธรรมเวชยชัยตอนนั้นรักษาการนายกไปจับมือกับคุณมันเน็ตมีอันวานนายกมาเลเซียอยู่ตรงกลางตอนนั้นคือหยุดยิงอย่าง immediate and unconditional คือเป็นการหยุดยิงทันทีโดยปราศจากเงื่อนไข แล้วก็แน่นอน ว่าตอนนี้เรายังมองไม่เห็น ว่าสาระที่จะ ลงนามต่อหน้าทรัมป์คืออะไร แล้วก็ทำไป ทำไปทำมาเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าที่เจรจา สองคณะ คณะหนึ่งอยู่จันทบุรีกับ คณะหนึ่ง อยู่ที่ กัวลาลัมเปอร์เนี่ย มันจะเป็นอย่างไรแต่ว่าลงนามที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ยผมเชื่อว่าท้ายที่สุดมันก็เป็นแค่พิธีกรรมมากกว่า ให้ทรัมป์ happy ให้เจ้าภาพมาเลเซียได้คะแนน แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นแค่กระดาษเฉยๆหรือเปล่ามันเป็นการทดสอบ ทั้งไทยกัมพูชานะครับว่า คุยกันไม่รู้เรื่องจริงๆหรือ ทำไมต้องเอาข้างนอกมา มหาอำนาจก็จะมายุ่ง แล้วที่ต้องกังวลก็คือ เรื่องของ จีนเขามองอย่างไรด้วย ทางจีนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า อาเซียนนี่ปล่อยให้อเมริกาเข้ามา แทรกแซงอย่างนี้ได้เหรอ โดยเฉพาะไทยกัมพูชา แต่ว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ ทำให้เกิดความสงสัยว่าจะตกลงได้หรือไม่ได้อย่างไร ติดตามกันครับ ยังมี คำถามที่ไม่แน่นอนอีกมากมายหลายด้านเหลือเกิน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดี